พาทุกคนไปเที่ยวกันที่ แต่ว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าขณะนี้เวลาเที่ยงแล้ว ที่ที่ที่
เยโดเป็นไงล่ะ นี่
มันเป็นดอกไม้เมืองหนาวเนาะมันก็จะต้องเย็นๆก็อยู่กระซิบว่าก็คือไม่น้อยค่ะ กล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สาม โกโก้ สนใจซื้อไหมคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ก็ เอาใหม่ สวัสดีค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ระยองทริปนี้ต้องบอกว่ามีผู้เดินทางทั้งหมดร่วมสี่ชีวิตด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปดูกันค่ะว่าเที่ยวแบบวัยแบบครอบครัวมีวัยผู้ใหญ่ แล้วก็วัยแบบพวกเราจะเป็นยังไงรอดูจ้ะสวัสดีค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่อะไรวะเรียกว่าอะไรมอเตอร์เวย์ปะก็คือไอ้อุ้ยคนเต็มเลยอะคนเต็มแบบเต็ม มีไอ้นี่ด้วยพี่มีไอติมที่พี่ชอบกินอะอะไร Make me sweet อะ มื้อแรกก็คือแมคโดนัลด์
กินเป็นเซตนี้หรือว่า
ลองดูก่อนว่ากินอะไรดี โอเคจะเปิดใหม่นะคะ ก็คือวันนี้เราจะไปกันที่ระยอง plan คร่าวๆของเราก็คือ เราจะไปที่ที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ Miracle หรือ Action อะไรที่เป็นดอกไม้อะที่เป็นดอกไม้แล้วค่อยหาอะไรกินแล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปหาดแหลมเจริญนะคะ เพื่อไปถ่ายรูปกัน เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็น plan ประมาณนี้แต่ว่าจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าขณะนี้เวลาเที่ยงแล้ว แต่ว่าเรายังอยู่กันที่มอเตอร์เวย์ ตรงนี้อยู่เลย ก็จะเป็นไปแบบไหนก็รอดูนะคะ ส่วนตอนนี้เราก็ไปหาอะไรกินกันเลย และตอนนี้เราก็ได้ของกินมาแล้วนะคะ ก็คือกินแม็กคร่าวๆก่อน แล้วก็จะไปเที่ยว แล้วก็จะไปกินจัดเต็มทีหลังนะคะ ไปกันต่อ แล้วตอนนี้ก็คือถึงแล้ว ที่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 สวนดอกไม้มีราคาอากาศร้อนมาก ขณะอันนี้เป็นวันธรรมดาคนยังเยอะเลย ใช่ไหมคะ
เอาละเอาละ
เริ่มยังเริ่มยัง
มาเลยเริ่มเลยสวัสดีครับทุกคน
เริ่มเลยค่ะ
จะสูงไปปะ
<laughs> ไม่หรอก
อุปะ
ไปจ้า
เฮ้ยชนทิชา
เฮ้ย ทันทีชา
อะไรนะ เยโดเป็นไงล่ะ นี่
<laughs> จะชอบ <laughs> ชอบแม่ตัวเอง คือข้างในมันก็จะเป็นการชมแบบไม่เสียค่าเข้านะคะ ชมดอกไม้เมืองหนาว ข้างในก็จะมีแอร์ที่เย็นๆ เหมาะกับการพาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยวนะคะ
คุณป้า
จะมาเดทในนี้ก็ได้เพราะว่าดอกไม้มันสวย มันสวยค่ะๆดูค่ะบรรยากาศ
แต่ถ้ามาหน้าหนาวมันจะดีกว่านี้ปะ
ใช่ แต่ข้างในคือเข้าไปก็เย็นแล้วไง ข้างนอกอาจจะแบบ
อ้าวเหรอ
ร้อนๆนิดนึง ใช่ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ดอกไม้เป็นดอกไม้เมืองหนาวเนาะ มันก็จะต้องเย็นๆ ไปกันจ้า
คือเราไม่เคยมา
ใช่ เราก็ไม่เคยมา เรา search มาเรา search ไปผิดที่เลย นี่ข้างในเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในคือเย็นมาก เราแกล้งแม่อะเธอ นี่มันเป็นยังไง อ๋อ ว่ายน้ำ เธอ เธอ เธอแกล้งแม่ อันนี้ดอกไฮเดรนเยียชอบมาก แต่มันปลูกได้แต่ในที่หนาว แล้วก็ถ้าปลูกที่บ้านไม่ได้เพราะว่ามีพี่ม่อนพี่โน นี่นะคะ ดูดิ ดอกไม้ ก็คือตอนนี้เราถึงกันแล้วนะคะ เราก็ถึงที่นี่ ก็คือเราถึงกันที่อันนี้แล้วข้างในก็คือจะเย็นมากๆ แต่แอบกระซิบว่าเราคิดว่าวันธรรมดาคนจะน้อย
ใช่
แต่ก็คือไม่น้อยค่ะ
ไม่แน่ไม่แน่
คนเยอะแบบเยอะ แล้วคิดดูเขาบอกว่าคนเสาร์วันเสาร์คนจะเยอะกว่านี้ แต่ขนาดนี้คนยังเยอะเลย
แต่มันก็ก็สวยนะก็เย็นๆสบาย
เพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบว่าผู้ใหญ่ก็มาได้ไง
เด็กก็มาได้แต่ว่าก็ต้องก็ต้องดูน้องดีๆเขาไม่ให้แบบเหยียบเด็กลงอะไร
อืมเพราะว่ามันเย็น นั่นแหละค่ะ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่เออเอา
แต่แม่ชอบมาก คนแก่ชอบมาก
<laughs> บูลลี่แม่ตัวเอง
ดูเดินไม่หยุดอ่ะไม่เชื่อดูเห็นนะ วิ่งวิ่งวิ่งอะไรอ่ะ
<laughs> ที่ชอบ แล้วคือข้างบนมันขึ้นไม่ได้เหรอ อ๋อใช่ข้างบนมันขึ้นไม่ได้ โดยโดยรวมให้กี่คะแนนคะสำหรับที่นี่
ถ้าสำหรับเราเราก็มองก็สวยดีแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะเหมาะกับพาคุณพ่อคุณแม่มาหรือใครที่อยากแบบว่าได้รูปลงไอจีสวยๆก็คือจะเหมาะมากๆแต่โดยรวมก็คืออันนี้แม่เจก็จะได้สวัสดีวันจันทร์แล้วก็ยันวันอะไรวันอาทิตย์แล้วนะคะ
ก็เต็ม เต็มสิบ เออ ก็ได้ วันอาทิตย์ คือครบแหละ
ไปเราอยากได้ดอกไม้มั่งอ่ะอยากได้ดอกไม้อันนึงอ่ะแล้วก็มีดอกไม้ขายด้วย
เอามาสองดอกสีขาวดอกหนึ่ง
นี่นะ ได้แล้วหนึ่งดอกนะคะก็คือกิจกรรมที่มาที่นี้ก็คือเหมาะสำหรับพาพ่อคุณแม่มานะคะหรือว่ามาถ่ายรูป ไอ จี อย่างที่บอกไปแล้วก็เราก็ซื้อดอกไม้ราคาห้าสิบบาทข้างในมาเพื่อที่จะไปเป็น prop ในการถ่ายรูปวันนี้ข้างในเย็นข้างนอกร้อนมากเลยเราถ่ายจากกล้อง ดี เจ ไอ Osmo Pocket สามนะคะใครที่
ซื้อแรกๆนี่
ใช่ <laughs> ใครที่แบบว่าแบบลังเลว่าจะซื้อกล้องอะไรกล้องตัวนี้สะดวกจริงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ
ซื้อแรกๆคน กลางคืน
ร้อนด้วยกลางคืนก็จะดูปืดๆแป๊บเดียวก็ร้อน
ร้อนง่ายเนาะ ก็ก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันอันเล็ก
แต่ว่าโดยรวมก็คือ
ก็โอเคก็ผ่านถ้าเทียบกับราคาก็ไม่แย่ดีเลยแหละ
คลิปนี้จะใช้กล้องนี้ทั้งหมดเลยไปกันเลย และตอนนี้เราก็มากันที่ร้านอาหารบารมีหอยนะคะ ก็คือ research มาคร่าวๆจาก TikTok นะคะ ก็ตามมาคนค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะรีวิวอีกทีตอนข้างใน คนเยอะ อ๋อเธออยากลองเหรอ
ของเกาหลีเออปลาจริงๆเคยกิน
ค่ะอันนี้เราอยู่กันที่ร้านบารมีหอยนะคะ อันนี้เป็นวันธรรมดาแต่ว่าคนก็
คนเยอะ
เยอะ
กินไข่หวาน
เราสั่งไปกันแบบหิวอะใช่ปะรอค่ะรอดูอาหารแล้วก็ไปกินกัน
เอออยากกินอะไร
แต่ว่ามีคนหิวกินอันนี้แล้ว
นี่อันนี้เราซื้อมา
อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่เพจซื้อมาจากอ่ามิราเคิลราคาเก้าสิบห้าบาทวิน่ากินมาก
ใช่ไหมล่ะโอ้ยตายตาย
ตาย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 
อืมโอเค
โอเคปะ
ก็ดี
ก็ดี หนูรอสิ้นสุด ถ่ายรูปเท่านั้นแหละค่อยระเบิดลงเพราะว่าเดี๋ยวพุงป่อง
ที่ตลาดเหรอ
ใช่ใช่หลังจากถ่ายรูปเสร็จอะแล้วยันพรุ่งนี้ยันตลอดไปคือกินเยอะๆเลย
มันไม่อ้วนหรอกแค่เนี้ย
ไม่ได้กลัวอ้วน ดูดูดู ของกินเรานะคะอ๋อมันเป็นแบบไอเนี่ยเหรอมันอ้า เป็นไงคะ ให้กี่คะแนน หวานปะ เฉยๆปลาหมึก
อืมก็ปลาหมึก
ปลาหมึกซาชิมิ
อืม
ชิมหอยให้หน่อย อร่อยปะ น่าคิดนานมากเลยอันนี้หอยนะคะเราจะลองกินปกติไม่กินเลย ชิมได้ ผ่านผ่านผ่าน อืม ว้าว ไม่อร่อย ไม่เคยกินยำวุ้นเส้น นี่นะคะกุ้ง อะไรไม่รู้อะ
อะไร
และมื้อนี้ก็หมดไปทั้งสิ้นแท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 นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาท
เอาจริงๆรู้สึกว่าก็ก็โอเคก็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 กินได้แต่ข้อเสียสำหรับเราเราอาจจะรู้สึกว่ามันมาช้าไปนิดนึงแบบว่าสั่งอันนี้แล้วแล้วก็รอแล้วพอมันมันขาดตอนอ่ะมันก็เลย
อาจจะเป็นเมหรือว่าจะเป็นเมนูที่เราแบบ
อิ่ม สั่งยากด้วยแหละ
เออแล้วใช้เวลากุ้งเผาเออ
ไข่ตุ๋น แล้วสั่งไข่ตุ๋นกับกุ้งเผาอะไรเงี้ยแต่โดยรวมถือว่าดีนะคะทุกคนแล้วคนก็มากินเยอะอยู่ขนาดวันธรรมดาคนยังเยอะอยู่เลย
ใครอยากลองก็ลองดู
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นใครใครใครจะมาลองตาม TikTok search ได้เลยบารมีหอยก็จะเจอสำหรับพวกเราก็จะรีวิวอะไรไม่มากค่ะเพราะว่ารีวิวค่อนข้างเยอะแล้วแต่นี่จะเป็นแผนคร่าวๆในการเที่ยวระยองของเราเดี๋ยวเราจะไปเข้าที่พักกันแหละไปดูที่พักกันค่ะ ไปนี่ก็จะเป็นห้องพักของเรานะคะห้องพักของเรามีทั้งหมดสี่เตียงก็จะแบ่งมันเป็นห้องใหญ่ก็จะแบ่งออกมาเป็นสองห้องจะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ห้องแรก
นี่ไง
และนี่ก็จะเป็นอีกห้องนะคะ นี่มีตรงนี้ด้วยมาโซนนี้ นี่ก็คือจะใส่
ถ้าถ้ามากับเพื่อนแบบ
ถ้ามากับเพื่อนคือห้องเนี้ย
ไม่ได้
<laughs> คือห้องเนี้ยราคาเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน
ประมาณพันเจ็ดไม่อันนี้ไม่เอาอาหารเช้า
พัน เออ พันเจ็ดไม่เอาอาหารเช้า ก็คือถ้ามากับเพื่อนก็จะหารตกคนละไม่ไม่กี่บาทถือว่าคุ้มนะคะ ใครที่จะมาคอนเสิร์ต
On the beach
เออ ก็พูดดิรออยู่ Rock on the Beach คือตอนแรกเราตั้งใจจะมาแต่สุดท้ายเราซื้อบัตรไม่ได้ ก็ตามนั้นนะคะ แล้วก็เลยใช้สิทธิ์เลื่อนวันมาเที่ยวกัน ก็จะพักกันที่นี่นะคะ
แต่ตอนแรกที่เราที่เราได้พักกันเราเป็นนี่เป็นห้องสามคน
อืม แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสี่
ก็เหมือนประมาณประมาณพันสอง
อืม แต่ก็ถือว่าโอเคนะที่พักเออ
ก็โอเคนะราคาดี
ใครจะมาก็ดูไว้นะ ประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวแล้วต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปหาด เดี๋ยวเราดูว่าเราจะไปหาดแหลมเจริญ หรือว่าเราจะไปหาดแสงจันทร์เพื่อไปถ่ายรูปโซโซกันนะคะ
โซอ่าโซ
โซ
โซ
โซโซ
อ่า
ก็คือเรามาหาดกันนะคะ แต่ว่าไม่ทันได้ถ่ายเพราะว่าคอนเทนต์เยอะมากๆ เยอะแบบอัดแน่นทั้งถ่ายรูปถ่ายอะไรแสงหมดแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะแปะรูปแปะคลิปต่างๆให้เรามาถ่ายกันที่หาดแสงจันทร์นะคะ ตามนั้นไม่มีวิดีโออะไรเลย เพราะว่ารีบมากตอนนี้หกโมงแล้ว ก็คือแสงหมดจ้า ก็ได้ออกมาเท่านี้ แปะรูปแปะวิดีโอรัวๆ ใช่ไหมคะ ช่างภาพ
สนุกมาก
<laughs> ใช้เวลาแบบว่า
เพิ่งเคยจับแม่กับแม่ไก่พลอยถ่ายรูปคือถ่ายแบบรีบๆอ่ะ
<laughs> เออ สวัสดีค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็น day สองสำหรับระยอง
เฮ้ย ระวัง
ก็คือ day สองของที่ระยองนะคะ ก็คือทริปนี้จะไม่ค่อยถ่ายอะไรเพราะว่าเรามาเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็จะเป็นแบบเอา feel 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 ว่าเราถ่ายบ้างเล็กน้อย แล้วก็วันนี้เรากำลังมาหาอะไรกิน ซึ่งร้านที่เราเล็งไว้ก็ยังไม่เปิดเพราะว่าตอนนี้เวลาแปดโมงเก้าโมงนะคะ เอาเป็นว่า เราจะพามากินอะไรเช้านี้ที่ร้านตามอะไรวะตามสั่งตีน้อยข้างข้างข้างทะเลหาดแสงจันทร์โอ้โหโคตรเท่อะเท่เกินโอ้เท่ไปไหม ไปกันค่ะไปดูกัน คนก็เยอะเหมือนเดิม
นี่วันธรรมดานะ
ใช่ไหมใช่ ไป
ติดกับร้านกาแฟนะ
ใช่ใช่
ก็
อ๋อ ดูดูน่ากินปะ
โอ้ข้าวผัดน่ากินอ่ะ
น่ากินเนาะ อันนี้เป็นแบบแปดสิบบาท นี่แปดสิบนะคะ แปดสิบนะคะ แต่ใหญ่มากแล้วก็อันนี้ค่ะโอ้
ตายตายแล ว
ยน่ากิน
อันนี้ผม request เองค่ะ มันดำเหรอมันไม่เห็นดำเลย มันต้องดำปะ
เอาเขาก็ดำเท่านี้ไง ดูกุ้ง ดูกุ้งค่ะ
ไม่
อุ้ยดูดิ
มือสั่นมือสั่น
อืม
เดี๋ยวมีเปล่า
อันนี้หอยเชลล์ด้วยเหรอหอยเชลล์
ได้หอยปะ
เออ อร่อย ชอบ ข้าวผัดปู ใช่
จริงมันก็ปกติแหละแต่มันเรามัน
อืม ถูก แอแดก็คือเมื่อกี้เรากินกันเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยพูดเลยเพราะว่ากินจนเหนื่อย กินแบบมันเยอะมากอะแปดสิบบาทแต่มันเยอะเข้าใจไหม
มันอร่อย
แล้วคือคือเบื่อแบบตอนนี้เบื่อทะอะไรเขาเรียกเบื่ออาหารทะเลเบื่อกุ้งเบื่อปลาหมึกเพราะชิ้นมันใหญ่มาก
เบื่อกุ้งกุ้งปลาหมึก เบื่อ
แล้วตอนนี้เราก็ได้พา พาแม่เธอมา
คือตอนนี้กำลังเขาจะมาซื้อปูกันก็เลยพามาที่เป็นในแมปอะมันเขียนว่าตลาดประมงอะไรสักอย่างเป็นแบบของสด
เอ อ เออ เออนั่นแหละถูก
เออ อู้แมงผู้
มาดูกันค่ะ
สามโลร้อย
ซื้อกลับบ้าน
เป็นไงบ้าง อันนี้เป็นฟูกิ
ฮะปูแล้วนะ
ฟูกิ
ดูค่ะ นี่ละ นี่ละ ถูก สนใจซื้อไหมคะ
ตอนนี้คือ <laughs> เอียนไปหมดแล้วอะ
<laughs> อิ่ม ก็จะจบสำหรับทริปนี้ทริประยองก็จะเป็นทริปสั้นๆ ง่ายๆ เอาเป็นว่าเราก็ถ่ายมาได้ประมาณนี้เนาะมาเป็นการพักผ่อนของ ครอบครัวเรานานๆจะได้เที่ยวทีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใครที่จะมาอะไรนะ Rock on the Beach ก็จะประมาณนี้เรามา survey ให้ก่อนแล้ว
เฮ้ยเหนื่อย ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อย
แต่จริงๆมันไปนี่ Rock on the Beach มันจากหาดอะไรนะหาดแหลมเจริญแต่ของเราอยู่หาดแสงจันทร์แต่ว่า
ใช่ ใช่แต่มันก็ใกล้ๆกันไม่ได้ไกล
ใกล้ๆกัน แต่ก็เตรียมตัวไว้ครับว่าใครจะมาก็
เออ ที่พักเราก็แนะนำประมาณนี้อาหาร
เออ
ก็แนะนำประมาณนี้ แต่ว่าคิดว่าถ้าเป็น Rock on the Beach ก็คือคนน่าจะเยอะ
น่าน่าจะแย่งกันแบบเยอะ
ใช่ ก็ไม่น่าจะได้กินอะไรหรอกค่ะทุกคน เพราะขนาดเรามาวันธรรมดาคนยังเยอะเลย
ใช่ปะล่ะ
ใช่ปะล่ะเป็นว่าเราก็จะจบทริปนี้ไปแบบสั้นๆ สองวันหนึ่งคืน เที่ยวระยองกันนะคะ
รอบหน้าไปไหนดี
ไม่รู้แหละ พักกันยาวๆ ไปทำงานกันยาวๆ ลืมบอกว่าทริปนี้เหมาะเป็นทริปที่เราจัดสำหรับเหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ